ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ปิยะพงษ์ตำนานทีมชาติไทยเปิดผัง สิบเอ็ด แข้งช้างศึกแมตช์ชี้ชะตามาเลเซียโดยกันนี้เตรียมจะนำทีมลงสนามแมตช์ชี้ชะตารอบรองชนะเลิศเลกที่สองพบกับทีมชาติมาเลเซียภายใต้การนำทัพของกุนซือเกาหลีใต้คิมพันกอนที่สนามมธรรมศาสตร์โดยกันนี้ล่าสุดนะฮะปิยะพงษ์ผิวอ่อนตำนานทีมชาติไทยได้เปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงผัง สิบเอ็ด แข้งช้างศึกชี้ชะตามาเลเซียเลกที่สองจะเป็นยังไงซึ่งอันนี้ไปดูกันที่พีรดล ฉ่ำรัศมียืนตัวจริงอย่างแน่นอนโดยเริ่มที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกจากบีจีปทุมกองหลังก็จะเป็นสุวนัทบุรีรัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี กฤษดากาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี พรรษาเหวิบูลย์จากทางบุรีรัมย์และก็ศศลักษณ์ไหประโคนจากทางบุรีรัมย์ต่อมากองกลางก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาจากทางเมืองทองสารัชอยู่เย็นจากบีจีปทุมธีรทรบุญมาทันจากทางบุรีรัมย์พีรดลฉ่ำรัศมีจากบุรีรัมย์บดินทร์ผาราจากทางการท่าเรือและกองหน้าก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดาจากบีจีปทุมในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องใช้แผนนี้แล้วนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรจะสามารถหยุดยั้งทางมาเลเซียได้ไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มาดามแป้งเชื่อทีมชาติไทยสางแคสมาเลเซียทะลุรอบชิงได้สำเร็จอย่างแน่นอนโดยงานนี้มาดามแป้งผู้จัดการช้างศึกมั่นใจว่าไทยจะพลิกสถานการณ์ทะลุเข้าสู่ชิงเชื่อโอกาสยังเปิดกว้างและก็หวังลูกทีมจะลุยเต็มที่หลังแค้นมาเลเซียจนได้ชวนแฟนบอลชาวไทยเข้าเชียร์เต็มความจุในสนามสร้างความกดดันให้กับทางอาคันตุกาจากทางเสือเหลืองโดยภายหลังจากที่ทางทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำไปก่อนในยกแรกรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง โดยการบุกไปแพ้มาเลเซีย ศูนย์ต่อหนึ่ง ก่อนจะกลับมาเตะนัดที่สองที่เมืองไทยวันอังคารที่ สิบ มกราคมนี้ล่าสุดทางนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะว่าถ้าดูจากรูปเกมและก็โอกาสที่มียอมรับนะว่าเสียดายอย่างน้อยแป้งคิดว่าประนั้นน่าจะมีแต้มหรือได้อเวโกกลับออกมาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องตำหนินักฟุตบอลของเราเพราะท่ามกลางความกดดันในสนามบูกิจจาริลเล่นยากมากอยู่แล้วทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าพยายามช่วยกันและสู้เต็มที่อยู่แล้วแป้งคิดว่าโอกาสการพลิกสถานการณ์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่นะไม่มีใครยอมแพ้หรือถอดใจเพราะรู้ว่ายังเหลืออีกหนึ่งนัดโดยเฉพาะเกมในบ้านอีกด้วย หวังว่าแฟนบอลชาวไทยจะเข้ามาให้กำลังใจเรากันเต็มสนามเหมือนแฟนบอลมาเลเซียที่เข้ามากดดันเราอย่างไรก็ตามเหนือสิ่งอื่นใดแป้งขอขอบคุณหรืออยากขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์เราถึงที่มาเลเซียด้วยรวมถึงมิตรภาพจากแฟนบอลมาเลเซียที่มอบให้กันมาดามแป้งคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ สำหรับเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองระหว่างทีมชาติไทยเปิดรังดวลกับทางทีมชาติมาเลเซียจะมีขึ้นในวันอังคารที่สิบมกราคมที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี สามสิบ และก็ทีสปอร์ต เจ็ด นะครับเป็นว่างานนี้ก็ไปรอดูและก็รอชมได้เลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ประเด็นร้อนไทยมาเลเซีย เอ เอฟ เอฟ บินด่วนประเทศไทยแล้วแต่ทำไม วี เอ อาร์ จึงไม่ใช้โดยกันนี้เกิดประเด็นเป็นอย่างมากทั้งทางจังหวะที่ประตูที่สองของมาเลเซียถูกยกเลิกไปรวมถึงช็อตจุดโทษท้ายเกมที่ทีมชาติไทยไม่ได้รับซึ่งหากมี วี เอ อาร์ ผลการแข่งขันจะไม่ออกมาเป็นเช่นนี้อย่างแน่นอนทั้งนี้ประธาน เอ เอฟ เอฟ เคยบินด่วนมาดูงานเรื่อง วี เอ อาร์ ที่ประเทศไทยแล้วเพื่อที่จะนำ วี เอ อาร์ มาใช้ครั้งแรกในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบสอง แต่สุดท้ายการแข่งขันในครั้งนี้ก็ไม่มี วี เอ อาร์ เนื่องจากไม่มีความจริงจังมากพอซึ่งการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง ถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่ถึงแม้ว่าผู้ตัดสินจะถูกนำเข้ามาจากระดับเอเชียอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ตามแต่ยังคงมีความผิดพลาดให้เห็นโดยเฉพาะเกมรอบรองชนะเลิศคู่ระหว่างมาเลเซียกับทางทีมชาติไทยรวมไปถึงจังหวะการเล่นของดวนวันเฮาผู้เล่นเวียดนามที่เข้าหนักคู่แข่งหลายต่อหลายครั้งแต่กลับไม่โดนสักใบเลยโดยมีการรายงานข่าวนะว่าสาเหตุที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ไม่มี วี เอ อาร์ นั้นเนื่องจากทาง เอ เอฟ เอฟ ไม่มีความจริงจังในเรื่องนี้มากพอเนื่องจากการจะนำเทคโนโลยี วี เอ อาร์ มาใช้ต้องดำเนินการประมาณ สิบ เดือนในการทดลองระบบต่างๆมากมายเพราะในอาเซียนมีเพียงแค่ประเทศไทยชาติเดียวเท่านั้นที่มี วี เอ อาร์ ส่วนชาติอื่นๆยังไม่มีโดยที่การแข่งขันอาเซียนคัพจัดแข่งขันทุกชาติได้เป็นเจ้าบ้านกันหมดอยู่แล้วฉะนั้นทุกสนามต้องพร้อมใช้งานในครั้งนี้ และล่าสุดนั้นมีการเรียกร้องจากหลายชาติหลังจากนี้ไปการแข่งขันชิงแชมป์ถ้วยใหญ่สุดของอาเซียนจะเป็นต้องนำเทคโนโลยี วี อาร์ กลับมาใช้แล้วซึ่งนายผาทิต สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้จะมีการพูดถึง วี เอ อาร์ ในที่ประชุมมากยิ่งขึ้นและ เอ เอฟ เอฟ อาจจะต้องจริงจังมากกว่านี้โดยที่ผ่านมาฟุตบอลลีกในประเทศไทยเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่ใช้ วี เอ อาร์ แต่ในปีหน้าเวียดนามกับทางสิงคโปร์จะใช้ วี เอ อาร์ ในลีกของประเทศก็ถือว่าสนามจะพร้อมรองรับมากขึ้นและอาจนำเสนอให้ใช้ในรอบชิงชนะเลิศในครั้งต่อไปโดยการจะใช้ วี เอ อาร์ เนี่ยต้องมีการวางแผนและกำหนดเป้าหมายว่าจะเอามาใช้เมื่อไหร่กันแน่ฉะนั้นต้องเริ่มดำเนินการเพราะว่าต้องใช้เวลาในการเทรนผู้ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงสนามและก็เทคโนโลยีที่ต้องมีการทำแมตช์ทดสอบหลายครั้งก่อนจะขอลายเส้นจากฟีฟ่าซึ่งใช้เวลานานมากแต่ถ้า เอ เอฟ เอฟ จริงจังมากพอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ มุมมองแฟนบอลเวียดนามก่อนเกมชี้ชะตากับทางอินโดนีเซีย โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างก่อนที่เขาทั้งสองทีมนั้นจะฟาดฟันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยกันนี้เริ่มที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนครับกันแม้ว่าอินโดจะพัฒนาไปมากแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเวียดนามได้ชัยชนะสุดท้ายก็เป็นของเวียดนามเช่นเดียวกันเวียดนามชนะนะ คอมเมนต์ต่อมาเราจะชนะแน่นอนไม่ใช่เสมอในสองนัดที่พบกับทางทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปเวียดนามประสบความสำเร็จสูงสุดในทัวร์นาเมนต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดังนั้นตอนนี้จึงไม่ต้องการอะไรมากอีกต่อไปคาดกันว่าอินโดนีเซียจะชนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคืนวันนี้เวียดนามจะเอาชนะไป สี่ต่อศูนย์ และค่อยไปเอาชนะไทยในรอบชิงชนะเลิศ สองต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมาตราบใดที่กองกลางของเวียดนามเล่นในทางที่ถูกต้องเวียดนามจะชนะอย่างง่ายดายส่วนเลกแรกยากมากนะหวังว่านัดนี้กวนไห่จะไม่เสียจังหวะอีกแม้ว่าเขาจะชอบนักเตะคนนี้แต่ในเลกแรกเขาเล่นไม่ค่อยเข้าจังหวะอย่างต่อเนื่องไม่ผ่านและก็ต่อกรได้ไม่ดีระยะเวลาบนม้านั่งสำรองที่ฝรั่งเศสก็เกือบจะทำลายความสามารถของเขา คอมเมนต์ต่อมาเลกแรกเวียดนามโชคดีมากที่เสมอกันคอมเมนต์ต่อมาครั้งแรกที่ผมเข้าสู่มีดินสเตเดียมแน่นอนว่าเวียดนามชนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามพบไทยในรอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาถูกต้องครับคืนนี้ทุกอย่างจะต้องกระจ่างทำนายไว้เลย สามต่อศูนย์ สำหรับเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาตอนนี้เวียดนามอยู่ระดับเดียวกับฝรั่งเศสและก็บราซิลผมมั่นใจนะว่าเวียดนามจะชนะอย่างน้อย สี่ต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมาเดี๋ยวบ้านเวียดนามจะเล่นได้เหนียวแน่นอย่างแน่นอนเพื่อป้องกันไม่ให้อินโดได้โอกาสเก็บบอลได้ คอมเมนต์ต่อมาเลกแรกเซอร์ไพรส์ตามสไตล์ของอินโดเลกสองไม่เซอร์ไพรส์อีกต่อไปคุณปาร์คจะมีมาตรการตอบโต้ที่สมเหตุสมผลและเวียดนามจะชนะได้ในค่ำคืนวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาหากไทยได้เห็นการเล่นของเวียดนามในค่ำคืนวันนี้พวกเขาจะรู้สึกกลัวที่จะไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา เลกแรกระหว่างเวียดนามกับอินโดบางครั้งก็ดีให้อินโดกลับเป็นตัวจริงและตอนจบเป็น สองต่อศูนย์ สำหรับทางเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนจะเอาชนะอินโดนีเซียนั้นบอกได้เลยว่าไม่ยากหรอกนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแชมป์ต้องใจกล้าไม่ใช่เพียงแค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการดวลจุดโทษด้วยอาร์เจนตินาต้องแก้แพ้ด้วยการดวลจุดโทษสองนัดก่อนจะคว้าชัยชนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาก่อนจะอำลาคุณปาร์คนัดนี้เวียดนามชนะไป สองต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมามันจะเป็น สองต่อศูนย์ สำหรับทางเวียดนามพวกคุณรอดูได้เลยนะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลนะฮะที่ได้บอกไว้ว่าคืนนี้เวียดนามมีโอกาสชนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อินโดชนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นคำพูดของทางแฟนๆเวียดนามที่ได้กล่าวเอาไว้เพราะฉะนั้นต้องไปดูผลงานในสนามกันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นเช่นไร งานนี้ยังไม่สามารถตัดสินใจกันได้เดี๋ยวเจอกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีอินโดเจอกับทางเวียดนามในค่ำคืนวันนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ